ครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ The Fighter World Boxing ครับนัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีครับโดย Tl Boxing Promotion ครับวันนี้ครับมีคุณออส เค โอ ครับสมบุญศักดิ์ม่วงสิริและผมติ๊บตระกูลมวยอัครพลยวนเงาะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับ กลับมาเจอกันครับในรายการ The Fighter World Boxing นะครับในการจัดของ ที แอล Promotion นะครับ วันนี้อย่างที่ได้เรียนไปครับคู่เอกนี่แสงอาทิตย์ลูกสายกองดินป้องกันแชมป์ WBA Asia ครับในรุ่น Super Lightweight ครับเจอกับฟิลิปปินส์อันตรายเลยนะครับ ส่วนเปิดหัวความมันครับหกยกนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ครับมวยยักษ์มวยใหญ่ครับ กางเกงสีแดงนี่เจ้าขาวครับถิรชัยศิษย์หมอเส็งครับ เคยเดินทางไปชิงแชมป์โลกสถาบันหลักที่ เมกะมวยโลกมาแล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกาครับ แต่ว่าพลาดท่าแพ้ลูคัสแมทธิเซ่นะครับในยกที่แปดแต่ว่าเจ็ดยกนี้ต้องบอกว่าสู้ได้อย่างคู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนี้กลับมา อุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับเจอกับกูปรีลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งครับ ก็มีคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์นะครับให้การสนับสนุนครับ สำหรับกูปรี คู่นี้กำหนดหกยกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ครับ ดูรูปร่างนี่ โอ้โหได้เสียเลยนะครับ มวยยักษ์มวยใหญ่นี่แหมไปเปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ครับเพราะว่าเปี้ยงเดียวก็มีโอกาส เก็บฉากได้เลยครับ คู่นี้กรรมการ อาคมวรรณสิทธิ์นะครับเป็นผู้ชี้ขาด ใครอยู่ใครไปครับติดตามกันนะครับ แฟนมวยก็รับชม ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีครับหมายเลขสามสิบสองครับ สองชั่วโมงเต็มอิ่มกับความมันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นรายการส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโอ้โหดูครับ จุดขายของถิรชัยเลยนะครับหมัดแยบซ้ายหมัดหน้าครับ แต่วันนี้กูปรีนี่โอ้โหดูหน้าตาครับ อ่า ดุดันเอาเรื่องเลยครับ ดู ดูเผินๆนี่คล้ายๆกับพวกแมนนี่ปาเกียวเหมือนกันครับกูปรี พยายามจะเหวี่ยงฮุกขวามาครับ หมัดหน้าของถิรชัยครับเจ้าขาว เป็นนักชกที่ช่วงชกสวยนะครับเจ้าขาวถิรชัยนะครับแยบซ้าย เป็นการวัดระยะด้วยนะครับ รอเน้นๆครับแล้วก็เตรียมที่จะออกหมัดขวาครับถิรชัย อ่ะกูปรีครับ น่าดูแผ่นหลังครับ แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเก่าแน่ครับล้วงท้องสวยครับ เจ้าขาวนี่ก็จะไปกาดตกประมาทไม่ได้ครับยุคนี้ใช้คำนี้ได้เลยนะครับกาดอย่าตกครับ ยับซ้ายยับซ้ายครับถิรชัย หาช่องอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นเป้านิ่งครับกูปรี แฟนมวยก็ให้กำลังใจนักชกไทยกันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนี่เป็นคู่เอกครับ ห้ามพลาดเลยครับแสงอาทิตย์ลูกสายกองดินครับป้องกันแชมป์เจอกับฟิลิปปินส์อันตราย ประมาทไม่ได้ครับยุคนี้พศนี้ครับนักมวยจากฟิลิปปินส์ แล้วก็เมื่อวานนี่เป็นวันคล้ายวันเกิดของซุปตาชาวฟิลิปปินส์ด้วยครับแมนนี่ปาเกียว ยับซ้ายครับถิรชัยหมดยกแรกครับพักก่อนคู่เดียวครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อม ซ่า สดชื่น มีถั่งเช่าสกัด
กลับมารับชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ในรายการมวยสากลครับ The Fighter World Boxing ครับในการทำงานของ ที แอล Promotion ครับ หนุ่มเอียงทวีสินเหล่าโซนวัฒน์นะครับเป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันครับ ยกแรกผ่านไปนะครับคู่เปิดหัวครับถิรชัยกับกูปรีครับ หมัดแย็บซ้ายหมัดหน้าของถิรชัยนี่ เริ่มทำงานได้สวยๆนะครับ แต่ว่ากูปรีก็พยายามจะเหวี่ยง ออกอาวุธน่ากลัวเหมือนกันครับยกสามยกที่สองนะครับตามกันต่อครับ มวยยักษ์มวยใหญ่ครับในพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ ถิรชัยกางเกงสีแดงนะครับ ลูกหลานจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับวัยยี่สิบเก้าปีครับดูครับ โอ้โหออกมาแต่ละทีนี่น่ากลัวเลยครับ ถิรชัยนี่ประสบการณ์ใน เส้นทางมวยสากลอาชีพต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูงเลยครับ ชนะมาสี่สิบห้าแพ้ครั้งเดียวนะครับในการชิงแชมป์โลกสถาบันหลักด้วยครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์สามสิบสองครั้งครับ ในไฟที่ไปชิงกับลูคัสแมทธิเซ่นี่ต้องบอกว่าสู้ได้ดีครับแต่ว่าแพ้ในเรื่องของประสบการณ์ครับ เจ็ดยกต้องบอกว่าแหมหมัด ทำงานได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าไปพลาดท่าแพ้ยกแปดครับ ในการชิงสถาบันหลักนะครับในรุ่นเวลเตอร์เวทของสมาคมมวยโลก มาดูครับว่าวันนี้นี่ จะกลับมาทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนยกสองครับแม่แต่ดูกูปรีครับโอ้โหเก๋าเลยครับ อาจจะชกมวยสากลมาไม่เยอะครับแต่ว่ากระดูกมวยไทยนี่ หลายสิบโดนล้วงท้องครับกูปรี เอาละครับมาโดนแล้วออกอาการ สายย่อเหมือนกันนะครับ ยับซ้ายครับวัดระยะครับถิรชัย ถิรชัยนี่ยี่สิบเก้าปีนะครับส่วนกูปรีนี่รุ่นพี่ครับโอ้สามสี่ อ่ะโดนท้องเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับ
ถิรชัยก็พยายามแล้วครับแย่หมัดหน้าหมัดซ้ายครับ คำเป้าครับหาจังหวะก็ดูว่าไม่รีบไม่เร่งครับสำหรับเจ้าขาวถิรชัยครับ นี่เป็นการอุ่นเครื่องครับรูปร่างเนื้อตัวนี่ดูดีจากไฟที่แล้วครับชกไว้ล่าสุดก็เดือนมีนาคมแล้วครับ รายการเดียวกันกับแสงอาทิตย์เนี่ยแหละครับวันนี้ก็กลับมาขึ้นเวทีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป้าหมายของเขาครับก็คือรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์หรือว่าซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับคุณออส
ครับ ไฟที่ได้ชิงแชมป์โลกนี่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นี่ก็ทำได้สบายแน่นอนนะครับเจ้าขาวถิรชัย มวยสากลนี่ชั่งก่อนหนึ่งวันนะครับ ยกนี้ยกสองนะครับ ดูแล้วมีโอกาสไม่ครบกำหนดยกสูงเลยนะครับเพราะว่ามวยพิกัดนี้นี่แหมถ้าโดนเต็มๆเปี้ยงเดียวมีโอกาสเรียบร้อยทันทีครับ
ต้องดูครับว่าถิรชัยจะเน้นยกไหนครับ เชื่อว่าน่าจะไปเรื่อยๆตามเกมแล้วครับเช็คสภาพร่างกายของตัวเองแล้วครับ เจ้าตัวนี้ยืนยันครับว่าปีหน้านี่มาเต็มสูบแน่นอนครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นี่ทำได้ครับเป้าหมายของเขาตอนนี้ก็คือจาเมลชาโลครับซุปเปอร์แชมป์ WBA ครับถ้าพูดถึงชื่อตอนนี้ก็คงห่างกันพอสมควรครับแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกนิดนึงครับพักก่อนครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยใช้จระเข้ร่วมกันปกป้องทั้งบ้าน
ครับกลับมาที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์ครับกับศึก The Fighter World Boxing ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์จากครอบครัวจระเข้ครับ มาดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับนี่ครับโอ้โหขวาของกูปรีครับแต่ว่าห่างไปนิดครับ พยายามจะโถมเข้ามาแต่ว่าแหม รีบไปหน่อยครับหลักเลยไม่มีครับเสียหลักล้มลงไปเองครับ
คู่นี้ ดูผลงานกันนะครับดูฟอร์มกันครับเจ้าขาวถิรชัยครับในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับไล่ล่าเข็มขัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับแต่ว่าวันนี้ปล่อยเวทขึ้นมาครับ ตามกันต่อนะครับคู่เปิดหัวความมันครับในรายการมวยสากลครับ The Fighter World Boxing ครับ ในการทำงานของ ที แอล Promotion ครับหนุ่มเอียงครับทวีศิลป์เหล่าสุวรรณวัฒน์เป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันครับ ยกนี้ยกสามครับ
ใช่ก็เดินตามเกมแล้วครับ ไฟนี้นี่ได้คู่ลงนวมอย่างแสงอาทิตย์ลูกไซของดินครับไปปักหลักซ้อมอยู่ที่ค่ายกาแล็กซี่ด้วย แล้วก็มีอภิชิตพิมพ์เสนครับก็อดีตนักชกที่ชกในรายการ The Fighter ล่าฝันบัลลังก์โลกครับ ช่วยกันรุมช่วยกันลงนวมครับในการชกไฟนี้ของถิรชัย
ดูจังหวะโดนหมัดที่ใบหน้ากูปีทนได้ครับไม่มีอาการแต่โดนลำตัวแล้วเนี่ยครับต้องต้องงอเลยครับ โดนตัดลำตัวถิรชัยพยายามจะเดินครับนี่ยับยับซ้ายแล้วเน้นลำตัวเลยครับเห็นว่ากูปีพอโดนท้องแล้วออกอาการจักจี้ให้เห็นนะครับ
ครับถิรชัยเบียดติดแล้วครับพยายามใช้ ความได้เปรียบของรูปร่างแล้วครับบดเข้าไปครับ เน้นลำตัว กูปีก็เน้นตั้งรับแล้วครับย่อตัวต่ำๆครับเพื่อให้เป้าตรงหน้าท้องนี่มันมันเล็กลงแล้วครับเพราะว่าถิรชัยนี่เน้นลำตัวเหลือเกินครับ
ยกนี้เริ่มจะโดนเยอะขึ้นแล้วครับพยายามจะวนออกข้าง ดูการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวร่างกายช้าลงไปครับกูปรีไหวไม่ไหวครับชุดนี้
ยังไงครับโอ้โห ไม่ไหวหรือเปล่าครับแบบนี้ครับคุณออสครับแม่พยายามจะใช้ความเก่าเล่นกับเชือกครับแต่ว่าถิรชัยนี่ต่อยไม่หยุดครับ
กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ นับไปถึงแปดครับยังยังไหวสู้ต่อได้ครับมาดูครับว่าถิรชัยจะเช็คบิลเลยหรือเปล่าครับเหลืออีกหนึ่งนาทีกับอีกสิบห้าวิโอ้โห
เอาครับ เคาะสีข้าง จะปิดเกมเลยไหมครับกูปียังไงครับโต้ไม่โต้ครับถ้าไม่โต้นี่กรรมการจับได้เลยนะครับ พยายามจะโยกจะเว็บหลบแล้วครับแต่ว่าถิรชัยมาเป็นชุดครับ
โอ้ยไหวไหมครับไหวไหมครับนับที่สองยุติการชกเลยครับไม่นับนะครับกรรมการยุติทันทีครับ กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์นะครับเห็นว่าสภาพของกูปีนี่ไม่อยู่ใน ไม่อยู่ในความพร้อมที่จะสู้ต่อได้ครับจบครับยกสามครับถิรชัยศิษย์หมอเส็งครับเจ้าขาวครับ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปครับ เพิ่มสถิติให้ตัวเองเป็นชนะสี่สิบหกแพ้หนึ่งน็อกสามสิบสามครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับจังหวะ
หมัดขวานำมาครับแล้วก็เนี่ยครับฮุกซ้าย คือโดนหน้าทนได้ครับแต่ว่าพอโดนลำตัวเนี่ยครับโอ้โห แยกเขี้ยวเลยครับโดนลำตัวแล้วแยกเขี้ยวไม่ไหวครับ
แทบตกเวทีครับแม่จังหวะทิ้งตัวและนี่เป็นจังหวะปิดเกมครับถิรชัยก็ไปเรื่อยๆเนิบๆแล้วครับแต่ว่ากูปีเนี่ยต้องยอมรับครับว่าสภาพวันนี้นี่เป็นรองเยอะมากครับสุดท้ายครับไม่รอดครับ
พยายามจะโชว์ให้ติดตาเลยนะครับถิรชัยมีจังหวะเช็คบินนี่ไม่ปล่อยโอกาสครับ ล้วงท้องเนี่ยครับ นับนี้กรรมการอาคมวรรณสิทธิ์บอกว่าไม่ไหวครับ เดี๋ยวไปดูการชูมือครับ
เอาล่ะครับถือว่านี่คือความมันนะครับส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเหมือนที่สองผู้บรรยายบอกนะครับพี่ติ๊บตระกูลมวยแล้วก็พี่ออสเคโอบอกนะครับว่ามวยยักษ์แบบนี้ครับโดนเต็มๆหรือว่าท่านนวดไปเนี่ยมีน็อกแน่นอนแล้วก็อย่างที่ได้ชมกันไปครับว่าผลปรากฏว่าคู่นี้ครับ ผลการตัดสินเนี่ยนะครับจบลงด้วยหนึ่งนาทีห้าสิบเก้านาทีของยกที่สามนั่นเองนะครับและผู้ชนะไฟนี้ได้แก่เจ้าขาวถิรชัยศิษย์หมอเส็ง สุดยอดครับแหมวันนี้นี่อุ่นเครื่องมา แล้วก็นวดไปนวดมาวันนี้กูปรีนะครับถึงกับต้องยอมนะครับนี่แหละฮะสุดยอดแบบนี้นะครับสำหรับคู่แรกในรายการ The Fighter World Boxing นะครับเจ้าขาวถิรชัยศิษย์หมอเส็งครับ จุดหมายปลายทางหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์จะเป็นอย่างไรต่อไปครับโปรโมเตอร์มวยโลกครับคุณทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์จัดให้แน่นอนครับ